มันก็แปลกนะครับที่คนส่วนมากมักจะคิดเหมือนกันเวลามีเขามักไม่เห็นค่าเวลาเสียเข้าไปมักจะร้องเรียกหาให้เขากลับคืนมานั่นเองนะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นนางเอกของเราเนี่ยได้พาคุณแฟนมาแนะนำให้กับพี่สาวได้รู้จักนะครับแล้วสักพักหนึ่งก็เป็นทางด้านพี่เขยก็คือพระเอกของเรานะครับก็ได้เดินเข้ามาทางด้านแฟนนางเอกของเราก็เลยได้ถามนะครับว่าคนนี้คือแฟนพี่ใช่ไหมทำไมเขาดูเด็กจังทางด้านพี่สาวนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็เลยได้บอกว่าเขาอายุน้อยกว่าฉัน3 ปีเขาเนี่ยเป็นคนมาจีบฉันนะจากนั้นก็เลยได้ขี้โม้เรื่องเสน่ห์ของตัวเองให้กับแฟนนางเอกของเราฟังนะครับและระหว่างที่พูดอยู่ก็พูดไปขำไปด้วยนะครับจนทางด้านพระเอกของเราเนี่ยก็ไม่รู้สึกสนุกด้วยพระเอกของเราก็เลยขอตัวเข้าห้องนอนนะครับส่วน3คนก็นั่งชนแก้วกันต่อนะครับถัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนดึกนางเอกของเรากับคุณแฟนก็กลับบ้านเรียบร้อยทางด้านพระเอกของเราก็ออกมาเก็บโต๊ะนี่ครับทางด้านคุณแฟนก็เลยได้ถามว่าเมื่อกี้ทำไมไม่ออกมาดื่มด้วยกันพระเอกของเราก็ได้บอกว่าผมทำงานเหนื่อยนะครับก็เลยไม่อยากออกมาก็คือพระเอกของเราแต่งงานมาได้สักพักใหญ่แล้วนะครับแต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยยิ่งอยู่ด้วยกันนานยิ่งรู้สึกไม่สนิทกันนะครับเพราะว่าแฟนพระเอกของเราเป็นคนบ้างานแถมตอนนี้ก็ได้เลื่อนขั้นเป็นผู้บริหารอีกก็เลยทำให้เธอเนี่ยยิ่งไม่ค่อยจะสนใจพระเอกของเรานะครับหลังจากเก็บบ้านได้สักพักหนึ่งพระเอกของเราก็เห็นถุงแปลกๆวางอยู่บนโซฟาก็เลยได้ถามคุณแฟนนะครับว่านี้เป็นของน้องสาวเธอหรือเปล่าทางด้านคุณแฟนก็เลยได้บอกว่าน่าจะใช่นะเอาไปให้เขาหน่อยสิเขาเพิ่งเดินออกไปน่าจะยังไปไม่ไกลหรอกทางด้านพระเอกของเราก็เลยรีบเดินออกไปนะครับทันมาที่ทางด้านนางเอกของเรากับคุณแฟนกำลังเดินกลับบ้านนะครับแต่ว่าระหว่างนั้นทางด้านแฟนนางเอกของเราเนี่ยไม่เหมือนตอนที่อยู่บ้านพี่สาวเลยนะครับเพราะว่าคำพูดคำจาแต่ละคำไม่ให้เกียรตินางเอกของเราเลยมีหนำซ้ำยังบอกนางเอกของเราให้ไปยืมสตังค์พี่สาวมาให้มันด้วยไม่อย่างนั้นมันจะเอาคลิปวิดีโอในโทรศัพท์ของมันเนี่ยไปปล่อยในอินเทอร์เน็ตจนทางด้านนางเอกของเรารู้สึกโมโหนะครับก็เลยจะแย่งโทรศัพท์มาลบคลิปวิดีโอแต่ว่าทางด้านคุณแฟนก็ไม่ยอมจนพระเอกของเราก็เดินตามมาทันนะครับจากนั้นก็เลยเข้ามาถามทั้งสองคนว่ามีปัญหาอะไรทางด้านแฟนนางเอกพอเห็นพระเอกของเราเดินมานะครับมันเองก็พูดดีแล้วก็ได้บอกว่าเรางอนกันนิดหน่อยไม่มีอะไรหรอกครับจากนั้นมันเองก็เลยจูงแขนนางเอกกลับบ้านนะครับตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนดึกทางด้านพระเอกกับคุณแฟนก็เตรียมตัวนอนหลับฝันดีระหว่างนั้นพระเอกของเราก็ถามเรื่องลูกนะครับเพราะว่าตอนนี้อายุค่อนข้างจะเยอะแล้วแต่ทางคุณแฟนได้ยินแบบนั้นก็บ่นให้พระเอกของเรานะครับแล้วก็ได้บอกว่าตอนนี้ฉันเป็นผู้บริหารแล้วนะทำงานก็เหนื่อยไหนจะไปต่างจังหวัดอีกถ้าเกิดมีลูกตอนนี้มีหวังอนาคตในการเป็นผู้บริหารฉันจบลงแน่ๆหลังจากพูดเสร็จทางด้านคุณแฟนก็เลยขอตัวเข้านอนปล่อยให้พระเอกของเรานั่งเซ็งอยู่คนเดียวนะครับวันต่อมาพระเอกของเราก็เลิกงานเรียบร้อยเดินเข้าบ้านมาจ้าเอกกับนางเอกของเรานะครับพระเอกของเราก็เลยถามหาคุณภรรยานะครับนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าพี่สาวออกไปซื้อของค่ะอีกสักพักน่าจะกลับมาหนูขออาบน้ำหน่อยนะคะได้สิเดี๋ยวพี่ไปหาผ้าเช็ดตัวมาให้นะ จากนั้นทางด้านนางเอกของเราก็เลยขอตัวไปอาบน้ำพระเอกของเราก็เลยเดินเอาผ้าเช็ดตัวมาให้นะครับก็คือนางเอกของเราเนี่ยชอบมาเล่นบ้านพี่สาวแบบนี้เป็นประจำนะครับจนพระเอกของเราก็แอบรู้สึกดีนะครับแต่ว่ามันเองก็เป็นคนดีพยายามหักห้ามใจไม่ให้คิดเกินเลยไปมากกว่านี้นั่นเองนะครับวันต่อมาพระเอกของเราก็กลับจากทำงานเรียบร้อยนี่ครับเดินเข้ามาจ้าเอนางเอกของเรายืนอยู่หน้าประตูมันเองก็แอบตกใจอยู่นิดนึงนะครับก็เลยได้ถามว่าวันนี้ฝนตกมาทำอะไรตัวเปียกไปหมดแล้วทางด้านนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าฉันมีเรื่องไม่สบายใจนิดหน่อยอยากจะคุยกับพี่สาวค่ะทางด้านพระเอกของเราก็เลยรีบเชิญนางเอกของเราเข้ามาในบ้านนี่ครับพอเข้ามาถึงพระเอกของเราก็ไปจัดเตรียมชามาให้เราก็ได้ถามว่ามีปัญหาอะไรเล่าให้พี่ฟังก่อนก็ได้นะในตอนแรกนางเอกของเราก็ไม่กล้าเล่านะครับแต่ว่าคำพูดพระเอกของเรามันก็ดูอบอุ่นจนนางเอกของเรายอมเล่าให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วแฟนคนที่พามาหาพี่สาวเนี่ยเขาเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้วแต่ตอนนี้นางเอกของเรายังเลิกกับเขาไม่ได้เพราะว่ามีข้อตกลงบางอย่างทางด้านพระเอกของเราก็อยากจะถามต่อนะครับแต่พอมองหน้านางเอกของเราแล้วก็รู้ว่าเธอเองยังไม่พร้อมที่จะเล่าให้ฟังทั้งหมดพระเอกของเราก็เลยพยายามปลอบใจนะครับจนนางเอกของเราเนี่ยก็รู้สึกดีจนเผลอบอกรักพระเอกของเราไปนะครับนั่นแหละครับทั้งสองคนแอบชอบกันมาโดยตลอดแต่ว่าไม่มีใครกล้าพูดนั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นทั้งสองคนก็เลยตาจ้องตากำลังจะเปิดอันติก็ได้ยินเสียงพี่สาวตะโกนบอกว่ากลับมาแล้วหาผ้าเช็ดตัวให้ฉันหน่อยฉันตัวเปียกไปหมดแล้วทางด้านนางเอกของเราก็เลยรีบไปหาผ้าเช็ดตัวให้กับพี่สาวนะครับส่วนพระเอกของเราก็นั่งเครียดอยู่คนเดียวว่าฉันทำอะไรลงไปเนี่ยวันต่อมาทางด้านนางเอกของเราก็เลิกงานเรียบร้อยเธอเองก็กำลังจะเดินกลับบ้านแต่ก็ได้มาจ้าเอกกับทางด้านคุณแฟนนะครับทางด้านคุณแฟนก็เลยได้บอกว่าฉันโทรไปทำไมไม่รับทางด้านนางเอกของเราก็เลยได้บอกไปว่าเราเลิกกันเถอะฉันรู้แล้วว่าเธอมีแฟนฉันรับไม่ได้หรอกที่จะให้ฉันอยู่ในสถานะแบบนี้ทางด้านแฟนนางเอกของเราก็ได้บอกไปว่าเธอไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะมาต่อรองได้นะถ้าเธอหาสตังค์มาให้ฉันไม่ได้ภายในวันนี้ฉันจะปล่อยรูปเธอนางเอกของเราก็เลยพยายามแย่งโทรศัพท์อยู่สักพักหนึ่งนะครับจนพระเอกของเราก็เดินผ่านมาจ้าเอมันเองก็เลยรีบวิ่งเข้ามานะครับแล้วก็ได้บอกว่านายอย่ามายุ่งกับน้องสาวฉันทางด้านแฟนนางเอกของเราก็เลยได้บอกไปว่าอย่ามายุ่งแน่คนแก่ก็อยู่ส่วนคนแก่หลังจากพูดเสร็จมันเองก็เลยจัดการพระเอกของเรานะครับหลังจากแฟนนางเอกของเราจัดการพระเอกของเราเรียบร้อยมันเองก็รีบเดินออกไปส่วนทางด้านนางเอกของเราก็มาประคองพระเอกของเรามาที่บ้านนะครับพอมาถึงเธอเองก็เลยไปจัดเตรียมยามาทำแผลให้กับพระเอกระหว่างนั้นพระเอกของเราก็เลยได้ถามนะครับว่ามีเรื่องอะไรกันแน่ทำไมถึงขั้นลงไม้ลงมือนางเอกของเราก็เลยเล่าให้พระเอกของเราฟังจนหมดเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเธอเองเนี่ยอยากจะเลิกกับผู้ชายคนนี้มากแต่มันเลิกไม่ได้เพราะว่าเขาเนี่ยจะเอาคลิปวิดีโอนางเอกของเราไปปล่อยเธอเองก็เลยต้องยอมในทุกๆ ครั้งนั่นเองทางด้านพระเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็เลยได้บอกกับนางเอกของเรานะครับว่าต่อไปนี้เธอไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวพี่จะจัดการให้พวกเพื่อนมีทั้งตำรวจมีทั้งทนายความยังไงมันก็ไม่รอดแน่ๆทางด้านนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นยิ่งรู้สึกดีหนักเลยนะครับก็เลยได้บอกกับพระเอกของเรานะครับว่าถ้าพี่โสดคงดีพระเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็แอบตกใจอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่ามันเองก็ไม่กล้าพูดอะไร นางเอกของเราก็เลยลุกขึ้นมานั่งข้างๆพระเอกของเรานั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นวันใหม่ทางด้านนางเอกของเราก็เข้ามาหาพี่สาวที่บ้านนะครับแล้วสักพักหนึ่งพระเอกของเราก็เดินเข้ามาทางด้านคุณแฟนก็เลยได้บอกกับพระเอกของเรานะครับว่าวันนี้น้องสาวจะมาพักด้วยนะคุณไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมทางด้านพระเอกของเราก็ได้บอกไปว่าไม่เป็นไรหรอกครับตามสบายเลยจากนั้นทั้ง3คนก็เลยชวนกันกินข้าวแล้วก็ชนแก้วนี่ครับพอหลังจากชนแก้วไปได้สักพักหนึ่งก็เป็นสไตล์แฟนพระเอกของเรานี่ครับเพราะว่าเธอเองจะต้องไปทำงานแต่เช้าก็เลยขอตัวไปนอนก่อนพอคุณแฟนเดินออกไปพระเอกของเราก็เลยเดินเข้ามาหานางเอกของเรานั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับวันต่อมานางเอกของเราก็ยังไม่กลับนะครับแล้ววันนี้เธอเองก็เล่าเรื่องผู้ชายคนนั้นให้กับพี่สาวฟังทั้งหมดเลยทางพี่สาวก็เลยรู้สึกห่วงนางเอกของเราอยู่นิดนึงนะครับก็เลยได้บอกไปว่าเธอพักอยู่ที่นี่ยาวๆนั่นแหละเผื่อมันจะมาตามกวนเธออีกทางด้านนางเอกของเราก็เลยขอบคุณพี่สาวแล้วก็ได้บอกว่าพี่เนี่ยโชคดีจังเลยนะได้แฟนดีไม่เหมือนฉันเลยเจอแต่ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ทางด้านพี่สาวก็ยังไม่ทันได้ตอบนะครับก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามานั่นเลยครับเป็นที่ทำงานโทรมาบอกนะครับว่าให้ไปดูงานต่างจังหวัดตอนนี้เลยจากนั้นทางด้านพี่สาวนางเอกของเราก็เลยรีบเก็บกระเป๋าแล้วก็เดินออกไปนะครับแล้วสักพักหนึ่งพระเอกของเราก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยก็เลยมาถามหาคุณภรรยาทางด้านนางเอกของเราก็ไม่กล้าตอบนะครับส่งแค่กระดาษโน้ตให้กับพระเอกของเราพอพระเอกของเราเห็นโน้ตก็รู้สึกโมโหให้กับคุณแฟนเลยนะครับจากนั้นก็เลยได้บอกกับนางเอกของเราว่าพี่ขอตัวไปคุยโทรศัพท์แป๊บนึงนะจากนั้นมันเองก็เลยเดินเข้ามาที่ห้องนะครับแล้วก็กดโทรศัพท์โทรหาคุณแฟนแล้วก็ได้บ่นให้คุณแฟนนะครับวันไหนคุณบอกจะไม่ไปทำงานต่างจังหวัดแล้วไงทางด้านคุณแฟนก็ได้บอกไปว่าฉันเป็นผู้บริหารนะเวลางานมีปัญหาฉันก็ต้องมาจัดการเองสิถ้าเธอไม่พอใจในสิ่งที่ฉันทำเราเลิกกันก็ได้นะทางด้านพระเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็แอบรู้สึกเสียใจนะครับแต่ว่าก็มีนางเอกของเราเดินเข้ามานะครับพระเอกของเราก็เลยได้วางสายนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าถ้าเขาไม่ดีหนูพร้อมดูแลพี่นะนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาแล้วก็ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ